วัน พฤหัสบดีที่ 24 เมษายน 2568 วันนี้เราเรียนชาติที่2คืออารัมมณชาติ ชาตินี้มี8ปัจจัย แบ่งการแสดงเป็น4กลุ่ม ตอนนี้กำลังแสดงกลุ่มที่1อยู่ตอนนี้ กลุ่มที่1มีปัจจัยเดียวคืออารัมมณปัจจัย เราจะไล่ลำดับไปตามกลุ่มแบบนี้แหละ อันนี้เรา โครงสร้างเนี่ยเรา แยกไป4กลุ่มนะฮะเรียงองค์ธรรมมากไปหาน้อย นะ ชาติที่2เนี่ย คงไม่พูดย้ำนานนะเพราะว่านี่ว่าไปแล้วนะวันนี้เราให้มันเข้าเครื่องไปนิดหนึ่งโยนะ กฎของชาติที่2คือตัวปัจจัยเป็นตัวอารมณ์ นะอารมณ์ก็คืออารมณ์6นั่นแหละ นะปัจจยุบันเป็นผู้ที่รู้อารมณ์ นะ แล้วตัวที่รู้อารมณ์เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นนามธรรมหมดเลย ตัวรู้ต้องเป็นนามธรรมรู้จิตรู้ ธาตุรู้ องค์ธรรมมี4กลุ่มแล้วแยกไปเนี่ยกลุ่มหนึ่งมีปัจจัยเดียวคืออารัมมณปัจจัยกลุ่มที่2 ปัจจัยคืออารัมมณาธิปติปัจจัยอารัมมณูปนิสยปัจจัยกลุ่มที่3เนี่ยมีอยู่3ปัจจัย อารัมมณปุเรชาตปัจจัยอารัมมณปุเรชาตถีปัจจัยและอารัมมณปุเรชาตอวิกตปัจจัยกลุ่มที่4มี2ปัจจัยขึ้นต้นด้วยวัฏฐา วัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจัยวัฏฐารมณปุเรชาตวิปยุตตปัจจัย เราเรียนอย่างนี้เนี่ยดูตัวองค์ธรรมปัจจัยเป็นหลักนิดนึงว่า เราเรียนองค์ธรรมมากไปหาน้อย แล้วเวลาจะคิดปัจจัยสงเคราะห์เนี่ย องค์ธรรมประจำกลุ่มเขาเนี่ยเวลาจะดูเนี่ยดูที่ตัวปัจจัยพอนะ ข้างหลังไม่ต้องดูหรอก ดูที่ข้างหน้าเนี่ยว่าปัจจัยสงเคราะห์ไหนจะเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นว่าเป็นมีหทัยวิทยาวัตถุอยู่เนี่ยก็คือวัฏฐา
ค่ะ
คือองค์ประจำตัวเขาอ่ะ ก็จำแค่2กลุ่มนี้พอนะถ้าเห็นว่านิพพานรูป18ก็คืออารัมมณปุเรสามองนี้เลย ง่ายๆเลยเห็นหัตถยวัตถุแต่ว่าวัฏฐา2 ถูกไหม
อ่า ค่ะ
แค่นี้พอส่วนไอ้ที่นูนเนี่ยเขาเฉพาะอยู่แล้ว ก็ฟิกเฉพาะเลย
ค่ะ
โอเคนะกลุ่มหนึ่งองค์ธรรมเยอะเยอะครบทุกอย่างเลย ทั้งปัจจัยและปัจจยุบัน กลุ่มที่1อารัมมณปัจจัยนะ โอเคกลุ่มที่2ก็รองลงมาหน่อยหนึ่งนะอันนี้คงเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คงไม่ต้องพูดนะว่ากันไปแล้วนะ องค์ธรรมนี้เรียงมากไปหาน้อย
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าให้ดูที่บจ เป็นหลัก
อันนี้ ในกรณีว่าไปคิดปัจจัยสงเคราะห์อย่างเงี้ย
ตอนคิดปัจอ๋อตอนคิดปัจจัยสงเคราะห์โอเค
ปัจจัยสงเคราะห์ ว่า มีจะกลุ่มนี้จะเข้ามาไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็เราก็เจอเลยนะเดี๋ยวนะ ดูที่องค์ธรรมปัจจัยมีรูปไหมอ่ะ
ค่ะ
อย่างปัญหาวาระวิภาคของเราตอนเนี้ย3วาระเนี่ยปัจจัยมีรูปไง
พูดถึงอะชาติ
ปัญหาวรวิพัง
ค่ะ
ของอารัมมณปัจจัย9 วาระ
อารามเก้าวาระ
แต่ว่าเราเรียนกันไปแล้ววันนั้นเราคิดจบไปแล้ววันนั้นนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตรงอัพยกตะ3วาระเนี่ย อับอับอากูอัปกูถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตัวปัจจัยนี่มีรูป28ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
กำลังจะพูดตรงนี้แหละว่าถ้ารูป28มาเนี่ยมันจะได้เข้าไปอีก5ปัจจัยนี้
อืม
เพราะฉะนั้นจะดูว่าอะไรเข้าไม่เข้าเนี่ย องค์ธรรมเนี่ยดูที่ตัวปัจจัยเป็นหลัก
อืม
แต่ข้างหลังมันก็ครอบคลุมมันอยู่แล้วมันก็มากมากน้อยมากก็ไม่ต้องดูหรอก ก็ถ้ารูปมานะอันนี้รูปใช่ไหมปัจจัยเนี่ยกลุ่มนี้อารัมมณบุเร3ใช่ไหม
รูป ค่ะ
ได้ ถ้ารูป28อยู่ในฝ่ายปัจจัยถูกไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆไม่ต้อง28นะมาขอให้เป็นรูปเถอะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็วัฏฐา2ด้วย
ค่ะ
ถูกไหมรูปเนี่ย
ค่ะ
นึกออกไหม เดี๋ยวเราพอตรง3เรายังไม่ได้คิดนะแต่ว่าในกรณีองค์ธรรมเราที่มีรูปอยู่ข้างหน้าตัวปัจจัยอะ
อืม
ถูกไหมอับ พอดีไม่ได้ขึ้นองค์ธรรมให้ดูแต่เราก็รู้อยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เอางี้เปิดชีตนี้ได้ไหมชุด28อะ เร็วๆเลย
ได้ค่ะ
ชุด28มันอยู่คนละอันกันมันดูง่ายแล้ว แล้วก็เปิดไปแผ่นที่3ตรงอับเห็นไหม ดูองค์ธรรมปัจจัยกัตตุบทอะ ทางซ้ายมือสุดอะกัตตุบทถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีรูป28ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่า เนี่ย รูปถ้ารูปมานะอันนี้กำลังจะคิดว่าเวลาคิดปัจจัย2ข้อเนี่ย อารัมมณปุเร3กับวัฏฐา2ถูกไหม นี่ไงมีรูปนี่ไงถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้มันจะเข้ามาด้วย
ค่ะ
อันนี้ปัจจัยที่ปัจจุบันถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
แล้วองค์ธรรมแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่รูปนี่คืออยู่ในฝ่ายปัจจัยถูกไหม
ถูกค่ะ
นี่เราเจาะรูปไปก่อนอย่างอื่นองค์ธรรมมีอีกหรือให้พูดทีหลัง
ค่ะ
ว่ากำลังมองว่าเวลาคิดปัจจัย2ข้อเนี่ย
อืม
องค์ธรรมตัวปัจจัยของเราเนี่ยมันมีรูปด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูใน4กลุ่มของเราสิอันนี้ก็มีรูปไงถูกไหมฮะอันนี้ก็รูปมีใช่ไหม
ค่ะ
มันจะได้เข้ามาอีก5ปัจจัยนี้เข้ามาด้วย
ค่ะ อืม
รูปองค์ธรรมรูป28นี่มันนิพพานรูป18อันนี้หัตถยวัตถุมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็รูปมันก็ตระกูลเดียวกันล่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า5ปัจจัยนี้เข้าไปเป็นปัจจัยสงเคราะห์ได้
อ่า
คิดอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่ที่นูนี่ก็ต้องฟิกเฉพาะ
ตอนที่ฝักใฝ่หนักแน่นเป็น
ถูกต้องตามเสชัง
อิทธะ อ่ะ
องค์ธรรมต้องตรงกับคาถาเสชัง
อ่าโอเคค่ะ
กลุ่มนี้เขาไม่มีปัญหาหรอก
แต่หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาแน่ๆ
ลืมบอกไป
แต่ห้าเนี่ยมาเพิ่มถ้ามีรูป
5 ถ้ามีรูปมา 5 เข้าไปอีก5 ถูก
ห้าห้านี่จะมาเพิ่มอีก
ลืมบอกอารัมมณะมีทุกที่
อ่า
เหมือนปัจจัยใหญ่4อ่ะ
เหมือนชาติใหญ่เหมือนใหญ่สี่โอเค
พอแล้วนะ <laughs> อันนี้พอพูดเนี่ยต้องเห็นองค์ธรรมด้วยไง ถ้าพูดแล้วไม่เห็นองค์ธรรมมันจะนึกไม่ออก
พระอาจารย์เดี๋ยวโยมขออนุญาตถามนิดนึงเพื่อความเข้าใจในหนังสืออะตอนที่อารัมมณะแล้ว
ได้
เวลาพูดตรงกะระณะเนี่ยค่ะ ตรงกรณะหน้า32พระอาจารย์ตรง
อาการณบทเอาโยมพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ใช่ ตรงที่บอกว่า อารัมมณปัจจเยนะของบาลีข้อที่1นะคะ เป็นกรณบทแสดงให้รู้ว่าในบรรดาปัจจัย4คืออารัมมณะ แล้วเขาก็เขียนว่าปุเรชาตะอัตถิอวิคตะ
อ๋อ
จะถามว่าจริงๆแล้วมันต้องพูดยังไง
พูดเต็ม
ก็เป็นอารัมมณะอันนี้คือ1
อารัมมณะเขาชื่อเดิมอยู่แล้ว
แล้วก็อารัมมณปุเรชาตะ1 อารัมมณปุเรชาตัตถิ
ถูก ตัถิหนึ่ง
อารัมมณปุเรชาตะอวิ
อวิคตะ
อ๋อโอเค
คือเอางี้ อันนี้ถามก็ดีนะ โยมวราพรอันนี้ก็ด้วยนะก็หนังสือเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเรียกชื่อย่อๆเอาไว้ แต่เวลาเราไปสอบเนี่ยเขียนเต็ม เขียนตามชาติอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เอางี้นะเราสรุปว่าเราคิดแบบเดียวเลยว่า
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ
เวลาสอบเนี่ยเอาชื่อย่อเราไม่เอา หลักสูตรเราบางทีเขาก็เขียนย่อเขียนอะไรอ่ะเดี๋ยวไอ้ย่อๆเดี๋ยวเจอเยอะนะฮะชาตินี้ย่อเยอะเลย
อืม
เพราะอาทิอภิคตาบางทีก็ไม่พูดอ่ะ
ค่ะ
นะเนี่ยก็คือตัว นี่แหละสองตัวนี่แหละ
ถ้าสมมติว่าเราเจอคำว่าอัตถิกับอวิคตะนี่เรา ข้างหน้ามันคืออาปุ
ก็นี่ไงอารัมมณปุเรชาตถิ
คืออาปุแล้วก็ตัตถิ
เนี่ยคู่นี้แหละ
อ๋อโอเคค่ะอาปุแล้วก็อวิคตะ
ถ้าพูดอย่างนี้ได้เหลือไปดูข้อ7อีกทีได้ไหมฮะ
ข้อ 7
หน้า
ข้อ7หน้า 33
เข้าไปเลยข้อ7 อ่ะ ใช่ไหม
ข้อ7บาลีข้อ7
ดูตรงอารัมมณปัจจัยนะตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ลองดูปัจจัย8ดิ
ปัจจัย8คืออารมณะอารมนาธิปติแล้วเขาก็เขียนแค่ว่าปุเรชาตะนิสยะ
อ่านเลย ต้องบอกเป็นวัฏฐา
ต้องเป็นวัฏฐารมณะปุเรชาตะนิสยะ
เดี๋ยวเอางี้ยกใหม่เดี๋ยวก่อนโยอย่าเพิ่งเขียน ดีแล้วนะเอางี้
อ๋อนี่มันเป็นก็เหมือน
เขาย่อไว้เห็นไหมฮะ
ฮะ
โอเคเดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวก่อนจะไปหน้าโยมดูนี่ก่อนเดี๋ยวจะเปิดชาติให้ดูเลย <coughs> เคลียร์นี้ก่อนเลยจะได้จบทีเดียวเลย เดี๋ยวจะมาจะเปิดให้ดู8ปัจจัยนะเอางี้ ตกลงอันนี้จบนะ4กลุ่มนะโยมรับพรวันนั้นไม่ได้มา
ค่ะ
ค่ะ เคลียร์แล้วค่ะ
แล้วไอ้4กลุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เรียงตามชาติ8ปัจจัยนะ
แบ่ง
ถูกมันสลับกันอยู่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอารัมชาติ8ปัจจัยมาเรียงอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่อีกแดดดูเลขก็รู้ใช่ไหมฮะนี่เลขจริงเขาอ่ะอันนี้เบอร์2กับเบอร์4ถูกไหมอันนี้ 5 7 8ไง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้3
ค่ะ
6เห็นไหม
ค่ะ
เวลาเรียงตามชาติเนี่ยอารัมชาติ8ปัจจัยไม่ใช่เรียงพืชอย่างนี้นะ
ค่ะ
<laughs> นี่มันเอามาจับกลุ่มมาสลับกันอยู่นะ
อืม
ค่ะ
คืออะไรที่มีสภาพเดียวกันจะไว้กลุ่มเดียวกัน
อะไรที่มีอะค่ะ
อ๋อค่ะ
สภาพอย่างที่กนูเนี่ยเขามีสภาพเหมือนกัน
โอเคโอเค
ไว้กลุ่มเดียวกัน
อ่า
เอาแปดมาจัดเป็นสี่
ค่ะได้ได้
นะอันนี้ก็อาปูสามเขาอยู่ด้วยกันได้มันสภาวะมันไม่ต่างกันเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม
ต่างกันโดยชื่อนิดหน่อยอันนี้ก็วัฏฐาถูกไหม
ค่ะ
โอเคนะ กลุ่มกับไอ้ชาติไม่ได้เรียงแบบนี้เรียงคนละอย่างดูเลขก็รู้ใช่ไหมฮะแล้ววัฏฐาจริงๆมีแค่คู่นี้คู่เดียวนะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตกใจเลย
ตกใจเลย
<laughs> แหมแหมตก
ไม่ใช่ R2 มะม่วงมะม่วง R2 บ้านที่ตรงนี้
โอ้ที่มาอีกแล้ว
ขนมขนมพี่แต๋วมาด้วย
ไม่อยากนี้เหรอ
ถ้าหน่อยไม่มาหนูจะแพ็ค
อันนี้คนเล็กๆ
เอาจริงค่ะเอาไปเลยเอาไปเลย
ต้นเหรอ โอ้
เอามาให้หนูอันหนึ่งเลยเมื่อกี้หนูแจก
มทางใช่ไหมแล้วเรียนบาลีเหรอ
ทำไมหน่อยไม่มา
ป่วย
เป็นอะไรอีกแล้ว
ที่โรงเรียนใช่ไหม
ตายน่าสงสาร
เออดีดี
ตั้งแต่วันงาน
แล้วหนังสือมีหนังสือมี
น้องใหม่อีกไหมอ่ะ
เออ